มาดูกันต่อครับกับค่ายมอเตอร์ไซค์แบรนด์คนไทยอีกยี่ห้อหนึ่งที่มีชื่อว่า GPX GPX นั้นนะครับตอนนี้กำลังเป็นที่กล่าวขานอย่างมากในวงการมอเตอร์ไซค์กับผลงานล่าสุดนะครับ Demon นี่คือมอเตอร์ไซค์มินิสปอร์ตนะครับที่มีรูปโฉมดีไซน์คล้ายคลึงหรือว่ามีการก๊อปปี้รูปแบบดีไซน์จาก Ducati Monster 795 มาในแบบของมินิสปอร์ตตัวเล็กๆน่ารักน่ารักที่มาด้วยราคาเพียงแค่ 53,900 บาท เปิดตัวไปครั้งแรกนะครับในช่วงปลายปีที่แล้วที่งาน Motor Expo ยอดจับจองถล่มทลายมากกว่า 500-600 คัน นับถึงวันนี้วางจำหน่ายไปแล้วมากกว่า 3-4 เดือนนะครับยังคงสร้างกระแสได้อย่างต่อเนื่องครับยอดขายถล่มทลายทำได้เกินกว่า 1,000 คันต่อเดือนแล้วในขณะนี้ ซึ่งต้องถือว่า GPX นั้นนะครับประสบความสำเร็จอย่างมากกับเจ้า Demon นะครับที่สามารถสร้างยอดจำหน่ายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำและในงาน Big Motor Sale ที่ผ่านมาครับ Demon ได้มีการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมด้วยการนำรถมอเตอร์ไซค์ตกแต่งพิเศษ 4 จตุรเทพนะครับจากสำนักแต่งชื่อดัง 4 แห่งมาตั้งโชว์อย่างโดดเด่นนะครับนี่ก็คือผลงานการตกแต่งที่ถือว่าสร้างความเร้าใจได้เป็นอย่างมาก ซึ่งแต่ละคันจะมีรูปแบบดีไซน์หรือมีการออกแบบที่สวยงามคมเข้มเร้าใจแตกต่างกัน ซึ่งต้องบอกว่านะครับเจ้า Demon คันนี้สามารถตกแต่งได้อย่างมากมายหลากหลายรูปแบบครับ จุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือเจ้าสวิงอาร์มรูปแบบใหม่นะครับที่ได้ออกแบบในคันนี้ สังเกตดูเห็นนะครับว่าเป็นสวิงอาร์ม2ชิ้นนะครับท่อนหน้าเป็นท่อเหล็กกลมโครงถักนะครับส่วนท่อนหลังเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับให้ความโดดเด่นสวยงามเชื่อมจับกันอย่างลงตัว นี่คือสวิงอาร์มที่ทำให้เจ้าคันนี้นะครับมีความโดดเด่นขึ้นอย่างมากมาย ส่วน Demon คันนี้นะครับตกแต่งแบบเรียบง่าย แต่ก็ดุดันเร้าใจอีกรูปแบบหนึ่ง ถังน้ำมันดีไซน์เป็นรูปงูนะครับให้ความโดดเด่นดุดัน และก็คมเข้ม จุดเด่นของคันนี้จริงๆแล้วอยู่ที่สวิงอาร์มหลังครับที่สามารถต่อยืดออกมาได้ เป็นการยืดอาร์มหลังโดยที่ไม่ต้องมีการเปลี่ยนของเดิมนะครับต่อท้ายเสียบเข้าไปและมีน็อตยึด นี่คือความโดดเด่นของสวิงอาร์มที่มีการต่อยืดได้ และนี่ก็คือความโดดเด่นของ GPX ในงาน Big Motor Sale ที่ผ่านมาครับ